สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ TAEMI Money EP ก่อนเราไล่เส้นทางเงินตั้งแต่สื่อกลางแลกเปลี่ยน Medium of Exchange ไปจนถึง Store of Value และ Unit of Account วันนี้เราจะไปสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของโลกการเงิน ธนบัตรและ Gold Standard ช่วงเวลาที่กระดาษเริ่มมีค่าเท่าทองคำและทองคำกลายเป็นเสาหลักของระบบเศรษฐกิจโลกครับ ถามก่อนเลยว่าทำไมต้องมีธนบัตร เพราะการค้าสมัยก่อนหนักมาก ทั้งจริงและเปรียบเปรย คือถ้าจะซื้อขายกันทีต้องขนเหรียญโลหะจำนวนมาก เสี่ยงโดนปล้น แถมตรวจคุณภาพเหรียญก็ยุ่งยาก วิธีการคือเอกสารแทนมูลค่า กระดาษที่บอกว่าคุณมีสิทธิ์ไปรับโลหะมีค่าได้เท่านี้ทำให้เดินทางไกลปลอดภัยขึ้น และชำระเงินข้ามเมืองง่ายขึ้นครับ ธนบัตรเกิดเร็วสุดในจีนช่วงราชวงศ์ซ่ง ราวศตวรรษที่ 11 เรียกว่าเจียวจี จุดเริ่มจากพ่อค้าที่ไม่อยากพกเหรียญทองแดงหนักๆ เวลาเดินทางค้าขายระยะไกล รัฐและสำนักเงินออกเอกสารแทนให้เพื่อไปรับเงินจริงหรือโลหะในปลายทาง แต่พอเป็นกระดาษมีค่าปัญหาคลาสสิกก็มา ออกเกิน ถ้าออกเอกสารมากกว่าทองหรือเงินสำรอง ความเชื่อมั่นจะสั่นคลอน เกิดเงินเฟ้อ จีนยุคต่อมาเช่นสมัยหยวนกับหมิง ก็มีช่วงที่รัฐพิมพ์ธนบัตรมากเกินจนค่ากระดาษดิ่ง บทเรียนจีนเลยชัดมาก ธนบัตรจะมีค่าได้ต้องมีวินัย และมีสินทรัพย์หนุนหลัง หรืออย่างน้อยก็มีความเชื่อมั่นต่อผู้ออกสูงพอครับ ขยับมายุโรป ก่อนมีธนาคารจริงจัง คนรวยในลอนดอนจะฝากทองไว้กับช่างทองหรือ goldsmith เพราะมีห้องนิรภัย พอฝากปุ๊บ จะได้ใบรับฝากหรือ receipt ไม่นานใบรับฝากเริ่มหมุนเวียนแทนทองจริง คนเริ่มรับใบแทนกันเพราะสะดวก ปี 1661 ที่สวีเดนสถาบันชื่อ Stockholm Banco เริ่มออกธนบัตรอย่างเป็นระบบ แต่บริหารพลาดสุดท้ายล้ม บทเรียนนี้นำไปสู่การตั้ง Sveriges Riksbank 1668 ซึ่งมักถูกมองเป็นธนาคารกลางเก่าแก่ที่สุด แล้วปี 1694 อังกฤษก่อตั้ง Bank of England จุดเปลี่ยนใหญ่ ธนบัตรของแบงก์อังกฤษในยุคแรก ๆ คือคำสัญญาว่านำใบนี้มาแลกทองหรือเงินได้ นี่คือต้นแบบธนบัตรยุคใหม่ที่คนยอมรับเพราะแลกกลับเป็นโลหะได้จริงครับ ลองจินตนาการคุณคือพ่อค้าในลอนดอนปี 1700 คุณไม่อยากขนเหรียญหนัก ๆ ไปแมนเชสเตอร์ คุณฝากทองไว้ที่ธนาคารในลอนดอน รับธนบัตรหรือ draft ติดตัว ไปถึงปลายทางก็เอากระดาษไปขึ้นเงิน หรือใช้กระดาษนั้นจ่ายต่อให้คนขายของที่เชื่อถือธนาคารเดียวกัน เบื้องหลังมีระบบ clearing house ระหว่างธนาคารชำระหนี้กันเป็นรอบๆ และแน่นอนธนาคารไม่ได้ถือทอง 100%ต่อธนบัตรทุกใบ เกิด fractional reserve ขึ้น หรือถือสำรองบางส่วนครับ นั่นหมายถึงธนาคารต้องบริหารความเชื่อมั่น และสภาพคล่องเก่งมาก เพราะถ้าคนแห่ไปแลกทองพร้อมกันหรือ bank run ก็เสี่ยงครับ ศตวรรษที่ 18-19 โลกถกเถียงกันเรื่องมาตรฐานโลหะ บางประเทศใช้ bimetallism คือมีทั้งเงิน silver และทอง gold เป็นฐาน บางประเทศเอนไปทางเงินหรือทองด้านใดด้านหนึ่ง อังกฤษหลัง 1816 ปรับไปใช้มาตรฐานทองแบบจริงจัง หลายชาติในยุโรปทยอยตาม โดยเฉพาะหลังเยอรมนี รับเงินชดใช้จากสงครามฝรั่งเศสปรัสเซีย แล้วเทไปฝั่งทอง ในเอเชีย ญี่ปุ่นยุคเมจิก็ปฏิรูปการเงินอย่างรวดเร็ว ทำไมทองชนะ เพราะทองมีความเสถียรและหายากพอเหมาะในสายตาคนยุคนั้น 2. การค้าระหว่างประเทศต้องการฐานร่วมเดียว ลดการปวดหัวเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนครับ 3. เงิน silver ประสบปัญหาปริมาณ และอุปทานที่ผันผวนทำให้ค่าแกว่งครับ เข้าสู่ Classical Gold Standard ช่วงคร่าวๆ 18700 ถึง 1914 ทุกประเทศกำหนดค่าเงินต่อทองตายตัว เช่น 1 หน่วยเงินเท่ากับทองจำนวน X ภาพใหญ่ ถ้าประเทศ A เกินดุลการค้า ทองไหลเข้า ฐานเงินขยาย ราคาภายในขึ้น ความสามารถในการแข่งขันลดลง ประเทศ B ขาดดุล ทองไหลออก ฐานเงินหด ราคาในประเทศลง ส่งออกเก่งขึ้น นี่คือสิ่งที่เดวิดฮิวมเรียกว่า price specie flow mechanism ครับ มันปรับเองให้ระบบกลับสมดุล ระดับธนาคารกลางคุมผ่านอัตราดอกเบี้ย ถ้าทองกำลังไหลออก ธนาคารกลางอาจขึ้นดอกเบี้ย ดึงเงินจากต่างประเทศไหลเข้า มี Gold Points ค่าอัตราแลกเปลี่ยนเบี่ยงไปมาก คนจะเริ่มขนทองจริงไปชำระข้ามประเทศ ทำให้ค่าเงินกลับเข้าช่วง ข้อดีคือเงินเฟ้อต่ำ ระเบียบวินัยสูงคาดการณ์ได้ดี การค้าระหว่างประเทศสะดวก ข้อเสียคือยืดหยุ่นต่ำในภาวะวิกฤต เศรษฐกิจเสี่ยงเงินเฟ้อ แก้ปัญหาเร็วและแรงไม่ค่อยได้ 1914 สงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุ หลายประเทศใช้ Gold Standard ต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อทำสงคราม หลังสงครามพยายามกลับสู่ทองแต่ไม่สมบูรณ์ เกิด Gold Exchange Standard คือบางประเทศผูกเงินกับปอนด์หรือดอลลาร์ที่ผูกทองอีกที อังกฤษปี 1925 กลับทองที่อัตราเก่า ทำให้ปอนด์แข็งเกินจริง เศรษฐกิจฝืด ฝรั่งเศสกลับในระดับต่ำเกินไปกลายเป็นอีกแรงบิด เมื่อเศรษฐกิจโลกชะลอนโยบายการเงินถูกล็อกตามทอง เกิดภาวะเงินเฟ้อหรือ deflation กดค่าจ้างราคาสินค้าซ้ำเติมเศรษฐกิจ 1939 วิกฤตเศรษฐกิจโลกปะทุ หลายประเทศทยอยเลิกผูกทอง อังกฤษออกก่อนปี 1931 สหรัฐ 1933 ยุติการแลกทองภายในประเทศ ปรับค่าใหม่ให้ทองแพงขึ้นในดอลลาร์ กำหนด 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในปี 1934 ยุค 1930 เต็มไปด้วย competitive devaluations และกำแพงภาษี โลกการค้าสะดุดแรงครับ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ประเทศต่างๆ ต้องการระบบเงินที่ทำนายได้ แต่ยังยืดหยุ่นพอ ปี 1944 จึงเกิดเบรตันวูดดอลลาร์สหรัฐผูกกับทองที่ 35 ดอลลาร์ต่อ 1 ออนซ์ ประเทศอื่นผูกค่าเงินกับดอลลาร์ อัตราแลกเปลี่ยนปรับได้ แต่ต้องได้รับความเห็นชอบเมื่อจำเป็น ก่อตั้ง IMF และ World Bank เพื่อพยุงเสถียรภาพ และฟื้นฟูเศรษฐกิจ ปี 19500 ถึง 19600 ระบบทำงานพอใช้ เพราะมีทุนสร้างใหม่หลังสงคราม และโลกต้องการดอลลาร์เพื่อค้าและลงทุน
แต่ปัญหาที่เรียกว่า Triffin Dilemma โผล่ขึ้น โลกอยากถือดอลลาร์มากขึ้น สหรัฐต้องขาดดุล ปล่อยดอลลาร์ออกไป สำรองทองไม่พอรองรับการแลก ปี 1968 เกิดปัญหาตลาดทอง gold pool สั่นคลอน จนถึง 1971 ประธานาธิบดีนิกสันประกาศยุติการแลกดอลลาร์เป็นทอง หรือ Nixon Shock ไม่กี่ปีต่อมาโลกเปลี่ยนสู่ระบบลอยตัวของค่าเงิน หรือ floating rate เต็มรูปแบบครับ ข้อดีการผูกทองเงินเฟ้อต่ำระเบียบวินัยสูง คาดการณ์ได้ดี การค้าระหว่างประเทศสะดวก ข้อเสียคือยืดหยุ่นต่ำในภาวะวิกฤต เศรษฐกิจเสี่ยงเงินเฟ้อ แก้ปัญหาเร็วและแรงไม่ค่อยได้ ยิ่งเศรษฐกิจโลกซับซ้อนขึ้นต้องใช้เครื่องมือการเงินและการคลังแบบยืดหยุ่น Gold Standard จึงไม่พอดีกับโลกใหม่ หลังปี 1971 เราเข้าสู่ยุค Fiat Money เงินที่มีค่าตามความเชื่อมั่นต่อสถาบันและนโยบายไม่ได้ผูกกับทอง และนี่เองที่เปิดพื้นที่ให้มีคนตั้งคำถามว่า ถ้าเราอยากได้เงินที่หายากโปร่งใส และต่อต้านการพิมพ์เกินจะทำยังไง คำถามนั้นจะพาเราไปสู่โลกของคริปโตและบิตคอยน์ใน EP ต่อ ๆ ไปครับ จินตนาการว่าคุณเป็นพ่อค้าอังกฤษปี 1750 คุณขายผ้าขนเต่าได้กำไรงาม แต่จะไปซื้อชาและเครื่องเทศจากเอเชีย คุณฝากทองไว้ที่ธนาคารในลอนดอน รับธนบัตรติดตัว เมื่อถึงท่าเรือเนเธอร์แลนด์คุณใช้ธนบัตรหรือ draft ไปขึ้นเงินกับตัวแทนธนาคารพันธมิตร เมื่อนั้นค่อยซื้อสินค้าขึ้นเรือ การเดินทางไกลเบาลงปลอดภัยขึ้นและต้นทุนธุรกรรมลดลง กำไรของคุณเพิ่มขึ้นแบบที่ยุคเหรียญโลหะล้วนๆทำไม่ได้ครับ ย้อนมาช่วงปี 1960 คุณเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ในปารีส คุณนำเข้าเมล็ดกาแฟจากบราซิล คุณรู้ว่าฟรังก์ฝรั่งเศสผูกกับดอลลาร์ และดอลลาร์ผูกกับทอง ราคานำเข้ามีกรอบที่คาดเดาได้ดี คุณทำสัญญาระยะยาวกับซัพพลายเออร์ได้ง่ายขึ้น นี่คือข้อดีเชิงธุรกิจของระบบแลกเปลี่ยนแบบคงที่ แต่ด้านกลับคือความยืดหยุ่นต่ำ เวลาตลาดโลกช็อกครับ เราผ่านมาไกลแล้ว จีนสมัยซ่งออกธนบัตรแก้ปัญหาน้ำหนักเหรียญ ยุโรปพัฒนาใบรับฝากของช่างทองสู่ banknote ที่แลกทองได้ โลกเลือกทองเป็นมาตรฐานร่วม สร้าง Classical Gold Standard ให้การค้าพุ่ง สงครามโลกและภาวะเศรษฐกิจทำให้กรอบทองแคบเกินไป เบรตันวูดดึงโลกกลับเข้าระเบียบ แต่ติดปริศนาของดอลลาร์และสำรองทอง ปี 1971 ประตูแลกทองปิด โลกเข้าสู่ fiat ความหมายสำคัญคือ มูลค่าเงินทุกวันนี้ยืนอยู่บนความเชื่อมั่นต่อสถาบันและนโยบาย นี่คือเวทีที่มีคนตั้งคำถามว่า ถ้าเราอยากได้เงินที่หายากโปร่งใส และต่อต้านการพิมพ์เกินจะทำยังไง คำถามนั้นจะพาเราไปสู่โลกของคริปโตและบิตคอยน์ใน EP ต่อ ๆ ไปครับ และนี่คือกำเนิดธนบัตรและ Gold Standard เส้นเรื่องที่ทำให้กระดาษมีค่าและทองคำกลายเป็นเข็มทิศของโลกการเงิน EP หน้าเราจะไปกันต่อที่ Fiat Money ทำไมโลกต้องพึ่งพาเงินตามนโยบาย เครื่องมืออย่างอัตราดอกเบี้ยปริมาณเงินและ QE ทำงานยังไง และช่องว่างไหนที่ Bitcoin คริปโตเข้ามาท้าทายครับ ขอบคุณที่ฟัง TAEMI MONEY ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม แล้วเจอกัน EP หน้าครับ